สวัสดีครับ วันนี้ ทำยาริสนะครับ ก็ปัญหาที่เจอก็คือ เบสเขาว่าไม่ดัง ไม่ค่อยออกนะครับ แล้วก็เสียงกลางข้างหน้า เสียงไม่ค่อยออกนะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นใส่ดอก ds18 เดี๋ยวผมจะลองไล่ต่อระบบ อีกทีเนาะ ก็คือ ไล่ปรับเสียงปรับจูน แล้วก็ลองไล่ระบบดูว่าตรงไหนมีปัญหาอะไรบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวพอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวทดลองเสียงให้ดูครับ โอเคครับ ก็เสียงกลางนะครับ ผิดเฟสนะครับ เสียงเบสก็ต่อผิดเฟสนะครับ เพราะตู้นี้เป็นตู้ลมหลังดอก เราเลยต้องใช้ขั้วลำโพงกับขั้วนะครับ แล้วก็ power bass ถ้าเราจูนแรงมันก็จะตัดก็คือเกิดจากสายไฟเส้นเล็กนะครับ จะให้ดูระบบฟิวส์ด้านหน้า ระบบฟิวส์ก็เป็นฟิวส์แบบนี้นะครับ ที่จริงมันต้องเป็นฟิวส์แยกนะครับ ฟิวส์ตัวนี้มันเป็นฟิวส์รวม มันก็จะทำให้ไฟกระแสไปไม่พอนะครับ เบสก็เกิดการตัด แต่เจ้าของจะใช้แบบนี้ไปก่อน วันนี้ก็มาใส่แค่ดอกลำโพงแล้วก็ไล่จูนเสียงนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ Art APD นะครับ วันนี้ผมพามาชมรถยาริสนะครับ ยาริส แต่งเครื่องเสียงนะครับ เห็นไหมครับ กระจกด้านใน เดี๋ยว พามาดูครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในรถยาริสคันนี้ นะครับ เป็นสี อะไรเนี่ย สีส้มหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวถืออย่างนั้นเลยเหรอพี่ ไม่เหน็บแล้ว
อย่างนี้ก็ได้ครับอย่างนี้
<laughs> อย่างนี้เหรอโอเคพี่
ครับ
อันนี้รถยาริสเป็นรถของพี่เลย
ใช่ครับ
เป็นยาริสตัวไหนครับ
ตัวปี14
ปี 2014 ปี
ครับ
2014 เครื่องอะไรครับเนี่ย
1.2ครับ
เครื่อง
ครับ
1.2 นะครับ เดี๋ยวพาชมหน่อยครับว่าแต่งอะไรไปบ้าง คันนี้นี่ซื้อมือหนึ่งมือสองมาครับ
ซื้อมือสองมาครับ
มือสองเหรอพี่ มาแบบนี้เลยหรือว่าแต่ง
ไม่ครับมาเดิมๆสีนี้ครับแต่สภาพเดิมๆ
เป็นสีอะไรครับ เดิมๆแล้วลงแม็กไป
ครับ ครับ
แม็กตัวนี้เรียกแม็กอะไรครับเนี่ย
แม็กอะไรไม่รู้เหมือนกันพี่
แม็กอะไรไม่รู้ ซื้อใส่อย่างเดียว
ใช่
เป็นมือสองหรือมือหนึ่งครับแม็ก
แม็กเป็นมือหนึ่งครับ
อ๋อ ตัวนี้น่าจะเป็น CE 28เนาะ
ครับ
ครับ พวกท่อพวกอะไรนี้ก็คือมาทำเองหมดเลย
ทำเองหมดครับ
ตอนแรกมาเดิมๆ
ครับ
แล้วก็ถ้างั้นไปคุยเรื่องเครื่องเสียงกันดีกว่าพี่ เครื่องเสียงมีอะไรบ้างพี่
ครับผม มีตู้หลังครับตู้หลังหนึ่งใบ
เริ่มจากตู้หลังเหรอ
ครับ
เราไปดูข้างหน้ากันก่อนดีไหมไอ้ข้างหน้าพวกจอ
ได้ได้ครับ
Android
ครับ
เดี๋ยวพี่อยู่ฝั่งนี้ แต่งอะไรไปบ้างพี่เครื่องเสียง
ก็มีนะครับ มีก็มี
จอนี่ใช้เป็นจอของอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ซื้ออย่างเดียวเหมือนกัน
ซื้ออย่างเดียวเป็นจอแบบจอ Android หรือจออะไรครับ
น่าจะ Android ครับ
Android นะครับแล้วก็ เครื่องเสียงนี่ทำหมดไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตู้รวม สองรอบนี่70,000กว่าบาทครับ75,000 75,000ครับสองรอบ
75,000สองรอบ
ครับผม
รอบแรกทำอะไรไปครับ
รอบแรกทำตู้พื้นธรรมดาครับ10 นิ้ว
รอบแรกตู้พื้นธรรมดา10 นิ้ว
ครับ
แล้วรอบนี้เป็นตู้อะไรครับเนี่ย
เป็นตู้ลงพื้นครับ
ตู้ลงพื้นกี่นิ้วครับ
ครับ ตู้ลงพื้น12 นิ้วครับ
12 นิ้วนะครับ
ครับผม
ใช้อะไหล่เป็นของอะไรบ้างพี่
มี ds18 ครับแล้วก็ Orion
ds18 กับ Orion นะครับปีไอพวกนี้นี่พี่ซื้อใส่เองหรือว่าเขาจัดให้เป็นชุดมาเลยครับ
ครับผม ร้านให้มาครับ
อ๋ออย่างไอตัวนี้ยี่ห้อ Kingdom นี้ก็ร้านให้มานะครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้พอรู้ราคาไหมครับเท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เลยเหรอพี่
ซื้ออย่างเดียว
ซื้ออย่างเดียวทำอย่างเดียวถ้าอย่างนั้นทำมาครบชุดนี้ทั้งหมดชุดแรกที่ทำมานี่เป็นดอกของไอ ds18 กับ Orion เลยไหม
ไม่ครับเป็นธรรมดา
ตอนแรกเป็นดอกของ
ดอกโนโลโก้
ดอกโนโลโก้ อ๋อเป็นชุด12ยิงลงพื้นนะครับ
ครับผม
ก็ใช้เป็นดอกไม่ใช่ดอก Orion ตอนแรก
ใช่ครับ
เป็นดอกธรรมดา
ดอกธรรมดามาเปลี่ยนใหม่ครับ
เอามาเปลี่ยนใหม่
ถ้าเปลี่ยนใหม่หมดก็ไปนู่นแหละประมาณ80,000 กว่าบาท
8,000 แล้วณตอนนี้
ถ้ารวมหมดมันก็แปดแปดอะแปดเกือบเก้าอะ
เกือบ
ถ้ารวมเปลี่ยนดอกเปลี่ยนอะไรนะ
เปลี่ยนดอกเปลี่ยนอะไรด้วยก็ 8,000 เกือบ 9,000 แล้ว
ครับ
แล้ว power ใช้กี่ตัวครับในรถคันนี้
สามตัวครับ
เป็น power ขับกลาง2ตัวเบส 1ตัวใช่ไหมอ๋อ
ครับ ใช่ครับ
ดอก Orion ตัวนี้ใช้เป็นรุ่นอะไรครับ
น่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิด XTX ครับ
XTX นะครับแล้ว tweeter ครับแหลม
ของ ds18 ครับ
ของ ds18
ครับ
แล้วดอกเบสใช้เป็นของอะไรครับ
ดอกเบสเป็นแบรนด์ของร้านเขาครับ
อ๋อเป็นแบรนด์ของร้านเขา
ครับผม
แล้วดอกเสียงกลางข้างในครับใช้เป็นของอะไร
คู่หน้าเป็น ds18 ครับ
คู่หน้าเป็น ds18 นะครับ tweeter ล่ะครับ
ทวิตเตอร์เป็น No Logo
No Logo นะครับคู่หลังนี้ก็
No
No Logo เหมือนกันทั้งกลางทั้งแหลมเลย
ใช่ครับ ครับผม
นะครับรายละเอียด ก็มีประมาณนี้
ครับผม
อ๋อ โอเคครับพี่เดี๋ยวผมขอ ลอง test เสียงหน่อย
ได้ครับ
ครับ เร่งเสียงนะพี่ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้ว พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ